สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> วันนี้ยี่สิบห้าครับ มีนาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้อัปเดตชุด แกนใบวายครับ ใบวายตัดหญ้าครับพร้อมโครงครอบนะครับ หน้าตักแปดสิบเซนครับ อันนี้ฮะ นี่ครับ แปดสิบเซนนะครับ พร้อมโครงครอบนะครับนี่ครับ นี่ครับ แปดสิบเซนครับ พร้อมโครงครอบนะครับ ส่งจังหวัดน่านครับ ชุดนี้ครับ หมื่นกว่าบาทครับ รวมส่งครับ ใบวายช่างแดงโคราชนะครับ แปดสิบเซนพร้อมโครงครอบครับหนึ่งหมื่นกว่าบาทครับหนึ่งหมื่นต้นๆครับ นะครับสนใจติดต่อได้นะครับศูนย์แปดห้าศูนย์สองสามสามหนึ่งหกครับช่างแดงโคราชครับสวัสดีครับ